ตอนที่ 39 สีตีนอกับผลกระทบของชีวิตที่เหลืออยู่ เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรา ลัตการัน มาทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็มีผลกระทบเกิดขึ้นตามมาในหลาย ๆ ด้านค่ะ โดยเฉพาะผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงและเด็กที่บริสุทธิ์ ซึ่งวันนี้นะคะไม่มีหัวหน้าครอบครัวอีกแล้ว เพราะผู้ชายผู้เป็นสามี ผู้เป็นพ่อได้ตายจากไป บางคนกลายเป็นคนพิการ หรือไม่ก็ถูกจับกุมดำเนินคดี การศึกษาถึงผลกระทบที่เป็นผลพวงจากการเกิดสถานการณ์ความรุนแรง เป็นวัตถุประสงค์ข้อหนึ่งค่ะ ของการศึกษาวิจัยในโครงการ เสียงจากผู้หญิงในครอบครัวและชุมชนท้องถิ่น โดยเราเน้นการศึกษาผลกระทบที่เกิดกับผู้หญิงค่ะ ในฐานะที่ต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบทั้งหมดแทนผู้ชาย ทั้งภาระทางครอบครัวทางเศรษฐกิจนะคะ คุณผู้ฟังคะ นักวิจัยในโครงการเสียงจากผู้หญิงในครอบครัวและชุมชนท้องถิ่น คุณคอริยะหะหลี จากชุมชนควนโนรี อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี และกายนะสะแลแม จากชุมชนไพรวัน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส จะเป็นผู้เล่าผลกระทบของชีวิตที่เหลืออยู่ โดยในวันนี้นั้นนะคะ คอริยะได้มีโอกาสสัมภาษณ์ซีตีนอ ผู้หญิงในชุมชนควนโนรี ที่สามีถูกจับกุมดำเนินคดี อยู่ในเรือนจำที่กรุงเทพค่ะ จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 28 เมษายน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2547 โดยศาลอุทธรณ์มีคำสั่งตัดสินประหารชีวิตในคดีนี้ค่ะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชีวิตของซีตีนอ เธอและลูกๆจะเป็นเช่นไร นี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของความยากลำบากที่ผู้หญิงต้องกลายเป็นผู้แบกรับ และต้องพยายามก้าวข้ามให้ได้ และอาจจะเป็นอีกเสียงหนึ่งที่คุณไม่เคยได้ยิน
ค่ะคุณผู้ฟังคะเมื่อวานนี้เราก็ได้พูดคุยกับกะเยนะกะเยนะเองก็ได้เล่าถึงผู้ได้รับผลกระทบของชุมชนของกะเยนะและวันนี้คอริยะเองก็มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังในชุมชนของคอริยะเนี่ยก็มีเรื่องราวของผู้ได้รับผลกระทบคนหนึ่งที่สามีได้รับการตัดสินจำคุกอยู่ที่เรือนจำกรุงเทพนะคะในเหตุการณ์ 28 เมษายน ปี 2547 ซึ่งคดีนี้ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ตัดสินประหารชีวิต ขณะนี้กำลังรอฟังคำสั่งจากศาลฎีกาว่าจะว่าอย่างไรค่ะ
แล้วถ้าอย่างนั้นชีวิตของลูกเมียเขาที่บ้านอยู่กันอย่างไร คนจะลำบากมากนะคอลิเยอะนะ
ใช่ค่ะกะเยนะก็มีความยากลำบากมาก เพราะว่าซิตินอเนี่ยเมื่อสามีไม่อยู่ซิตินอต้องแบกรับภาระทุกอย่าง ไม่ต่างจากผู้ได้รับผลกระทบเลยนะคะ แล้วก็ซิตินอเองเนี่ยก็มีลูก5คนค่ะ ทุกคนกำลังเรียนหนังสือหมดเลย เราไปฟังเสียงชีวิตของซิตินอนะคะ โดยคุณอัศรารัตการันผู้ช่วยนักวิจัยโครงการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ของเรา ได้ไปสัมภาษณ์ซิตินอให้เราได้รับทราบค่ะ
คุณสีตีนออยากให้เล่านิดนึงได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบเยอะเหมือนกันพอดีช่วงนี้ลูก5 คนก็เรียนหมดเลย แม่ลำพังคนเดียวเนี่ย <laughs> ก็ต้องทำงานหนักกว่าเดิมอีก
แล้วตอนนี้สีตีนอทำอาชีพอะไรบ้างคะ
ช่วงนี้ก็ทำนาดำนากรีดยางแล้วก็ปลูกผัก
อ๋อแต่ว่าตอนเช้าก็ไปกรีดยางกลับมาก็ดำนาปลูกผัก
ยาง ดำนาอีก
ข้างบ้านด้วย
ใช่
แล้วรายได้พอไหมคะ
ถ้าทำไม่พอเหมือนกันพออยู่ไปวันๆนี่แหละขัดสงมั่งวันๆ <laughs> ในช่วงนี้ก็ฤดูฝนก็ต้องทนหน่อย
ถ้าฝนตกก็ไปกรีดไม่ได้นะคะ
หยุดไม่ได้
ค่ะแล้วยางนี่ไปรับจ้างเขาหรือว่าเป็นส่วนของตัวเองคะ
ไปรับจ้างของตัวอิหม่าม
ได้วันละเท่าไหร่คะ
150
แล้วถ้าดำนานี่นาของใครคะ
ก็เป็นของแม่แบ่งกัน
แสดงว่านาก็ต้องรอเก็บเกี่ยวปีละครั้งถูกไหมคะแล้วตอนนี้หน้าอะไรคะ
ทีละครั้ง ยังไม่ได้ดำนายังไม่ได้เริ่ม
แสดงว่าพอตอนหลังจากกลับกรีดยางแล้วสีตีนอทำอะไรคะถ้าไม่ได้ดำนาค่ะ
บางทีก็เนี่ยเย็บพอมีผ้าก็เย็บพลางๆของคอริยะนี่แหละก็ให้มาอันนึงก็10 บาทแบบนี้
อ๋อกระเป๋าใบละ10 บาทนะคะ
ใบละ 10 บาทก็ให้
วันหนึ่งเย็บได้กี่ใบคะ
ถ้าทำเป็นจริงเป็นจังนี่ก็หลายใบแต่ว่านี่ก็ต้องทำนู่นทำนี่ก็ประมาณ 4-5 ใบ
ต่อวันนะคะ
ต่อวัน
ค่ะค่ะก็แสดงว่าหารายได้หลายทางนะกว่าจะมีเงินมาเลี้ยงลูกได้นะคะ
ใช่
แล้วสีตีนอคิดยังไงคะกับเรื่องการศึกษาของลูกค่ะ
ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดเลยจะให้เรียนสูงๆนั่นแหละพยายามเท่าที่จะส่งเสียได้
แล้วสีตีนอได้มีโอกาสไปเยี่ยมสามีที่กรุงเทพบ้างไหมคะ
ไม่เคยแล้วเดี๋ยวนี้
ไปเยี่ยมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ
ปีก่อนนะกลางปี
กลางปีที่แล้วนะคะแสดงว่าปีนี้ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยเหรอคะ
ยัง
แล้วได้มีโอกาสติดต่อสามีไหมคะไม่ว่าจะเป็นทางจดหมายหรือว่าทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านจดหมาย
แล้วเวลาเขียนจดหมายไปนี่ลูกๆช่วยกันเขียนไหมคะ
เขียนให้ลูกคนนี้ก็เขียนคนนี้ก็เขียนเขียนหมดเลยเขียนระบายความในใจของเขาด้วย
แล้วสามีส่งกลับมาไหมคะจดหมาย
<laughs> ก็มีอะค่ะ
ถ้าถามว่าตอนนี้สีตีนออยากให้ทางรัฐหรือว่าองค์กรภาคเอกชนหรือว่าใครเนี่ยมาช่วยเหลือเรื่องอะไรมากที่สุดคะ
ก็ถ้าจะให้ช่วยเหลือก็อยากจะให้ซ่อมแซมบ้านนี่เลยค่ะ
เรื่องบ้านเรื่องที่หนึ่งนะคะแล้วเรื่องที่สองเรื่องอะไรคะ
ก็เราเรียนของลูกค่ะ
แสดงว่าสีตีนอให้ความสำคัญกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็เรื่องการศึกษาของลูกนะคะแล้วสีตีนอคิดอย่างไรคะกับผลกระทบที่ได้รับเนี่ยมองรัฐยังไงเหมือนกับว่าเราเป็นผู้ได้รับผลกระทบคนหนึ่งสีตีนอมองยังไงคะ
อยากจะให้แฟนได้รับอิสรภาพมั่งอยากจะให้เหมือนคนทุกคนมั่งอยู่พร้อมกันครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน เดี๋ยวนี้ก็กำลังจะรอคำสั่งของศาลฎีกาเป็นศาลสุดท้ายแล้ว ก็อยากจะให้ทางศาลเนี่ยเมตตากรุณาแด่ครอบครัวของสีตีนอด้วยเพราะว่าสามีเนี่ยเขาก็เป็นชาวบ้านธรรมดา เหมือนสามัญชนว่าที่ผ่านแล้วแล้วมาเขาก็เหมือนกับว่า ไปรู้เท่าไม่ถึงการ ไปหลงเชื่อคำผิดผิดถูกถูกแบบว่าเขาก็หลงเชื่อคนง่ายไงจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองไม่อยากจะทำแบบนั้นเหมือนกันและอยากจะให้ทางศาลเนี่ยตัดสินเขาด้วยความเป็นธรรมด้วย อยากจะให้ไว้ชีวิตเขาสักคนแล้วให้เขากลับตัวมาช่วยเหลือสังคมอย่างเหมือนเดิมด้วย ถ้าศาลฎีกาตัดสินประหารชีวิตอีกอยากจะให้ มีการอภัยโทษอยากจะให้ในหลวงเนี่ยเมตตาธรรมแก่ครอบครัวของสีตีนอด้วย
คุณผู้ฟังคะ นั่นก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของสีตีนอ นี่อาจจะเป็นเสียงหนึ่งที่คุณผู้ฟังไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ฟัง เสียงของผู้ได้รับผลกระทบจากการที่สามีต้องโทษ ต้องรับภาระทั้งหลาย ผู้หญิงที่เป็นแม่ เป็นเมียต้องแบกรับภาระทั้งหมดค่ะ
ค่ะอย่างนั้นก็เห็นว่าผู้หญิงเราต้องอดทน และอัลลอฮ์ทดสอบกับเราต้องอดทนให้ได้เพื่อลูกเพื่อความยุติธรรมที่เราต้องการค่ะ
คุณผู้ฟังคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงและเด็ก อันเนื่องมาจากสามี ซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่อยู่ เพราะถูกจับกุมดำเนินคดี ในเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น ก็คือผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งมีภาระค่าใช้จ่าย ทั้งค่ากิน ค่าอยู่ในการประทังชีวิตไปแต่ละวัน และค่าใช้จ่ายทางการศึกษาที่เกิดขึ้นกับลูกๆนะคะ คุณผู้ฟังคะ สีตีนอก็ไม่ต่างจากแม่คนอื่นๆค่ะที่ต้องการให้ลูกๆทั้ง5คนของเธอได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด เพื่ออนาคตของลูกและครอบครัวที่วันนี้ขาดหัวหน้าครอบครัว ด้วยเหตุนี้สีตีนอนะคะจะต้องทำงานหนักและทำหลายๆอย่าง ตั้งแต่กรีดยาง ดำนา ปลูกผัก เย็บกระเป๋าเป็นอาชีพเสริมค่ะ คุณผู้ฟังคะเรายังเห็นนะคะว่าครอบครัวที่ได้รับผลกระทบเช่นนี้ ยังมีภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งที่มาจากการเยี่ยมสามีที่กลายเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำ ซึ่งกรณีของสีตีนอนั้น สามีอยู่ที่เรือนจำที่กรุงเทพค่ะ ทำให้ไม่สามารถไปเยี่ยมได้บ่อยๆ เพราะครอบครัวลำบาก ยากจน ไม่มีเงินเพียงพอในการเดินทางไปที่กรุงเทพ ลูกๆติดต่อกับพ่อทางจดหมาย ส่วนเธอมีโอกาสไปเยี่ยมสามีได้เฉลี่ยเพียงปีละ2 ครั้งเท่านั้น โดยการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางขององค์กรการกุศลที่ทำงานทางด้านมนุษยธรรมสำหรับค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีของสามีนั้น เธอไม่ต้องเสียค่าทนาย เพราะมีทนายอาสาที่มาให้การช่วยเหลือค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับผลกระทบทางจิตใจนั้น ดิฉันได้สัมภาษณ์สีตีนอเพิ่มเติม เธอบอกว่ารู้สึกเครียด วิตกกังวล กับสภาพชีวิตที่ต้องเผชิญ แต่ก็ต้องอดทนเพื่อลูกค่ะ คุณผู้ฟังคะนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของผู้หญิงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน ที่พยายามก้าวข้ามความยากลำบากของชีวิต และผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในชุมชนท้องถิ่นค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันอัศรารัตการันและนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 073 336 490 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้